เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาวาดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ผมไม่มีอะไรจะนี่พูดแล้วเวฟ110 i เวฟ110 i มันก็จะวาดแบบ ทรงเชงอะ แล้วก็จะเป็นกระบะเขาจะเรียกว่าทรงเอ ถ้าเกิดน้องๆไม่รู้นะ สำหรับใครที่ชอบสายซิ่งสายอะไรเนี่ยกดติดตามมาทุกทีเลย นี่วาดตัวเครื่อง นี่ เมื่อกี้ลืมพูด เงียบทำไมวะ เออว่าสงสัยตัวเองว่าเงียบเงียบทำไมวะ นี่ เวฟ110 i ถ้าเกิดว่าผิดประการใดขอโทษครับ ถ้าเกิดว่าผิดประการ ใด ลืมหัวเถิด เนี่ย นี่ ถ้าเกิดกล้องสั่นๆผมขออภัยด้วยนะครับ มันจะยกสูงแล้ว เบาะยกโคตรสูงอะ เหมาะสำหรับสายซิ่งโดยเฉพาะ นี่ บังโคลน นี่ น็อตนี่น็อต ผมรู้ทุกส่วน ผมรู้ลวดลายเป็นทุกส่วน เวฟ 110 นี่เขียนไว้ด้วย เวฟ 110 นี่ เดี๋ยว อย่าเพิ่งจบคลิป อย่าเพิ่งจบคลิป ลืมท่อ ลืมท่อ เอาละครับ ก็วาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้มีต่อ EP หน้าครับ นี่เพิ่ง ดูเอาแล้วกัน โอเค ก็ขอวางไว้แค่นี้ครับ ถึงกาญจนบุรี นี่แหละ บ๊ายบาย